ずーっとこう緑になってますね。
ไอ้หญ้าเส้นเขียวๆนี่มันอะไรกัน
あれが何です
いいです。
นั่นแหละเป็นเส้นทางที่ กองคาราวานเก่ามันเดินล่ะ
Это был в время караванная дорога.
これは昔キャラバンのルートです。
キャラバンのルート。じゃあずっとここにシルクロードが通ったっていうことですね。
และนี่ก็เป็นทางของเส้นทางสายไหมเก่านะสิ
どうしてわかる？
คุณรู้ได้ยังไง
だけです。
อูฐและแกะที่ผ่าน
Дело в том, что в старое время не хватало
ทางนี้ มันถ่าย ทิ้งเอาไว้
современных качеств,
เลย กลายเป็นปุ๋ยบำรุงดิน
поэтому чтобы они ложили по этой дороге себе продукты питания и другие ресурсы.
พืชยังขึ้น เขียวอยู่ได้จนทุกวันนี้
Да, это, ну, навозы верблюдов.
ท่านผู้อธิบายความลับของแถบสิ่งที่มีชีวิตเส้นเดียวแก่เรานี้ ก็คือศาสตราจารย์โมฮัมหมัด แห่งศูนย์ค้นคว้าทะเลทรายส่วนภูมิภาค โดยเหตุนี้ เราจึงทราบได้ว่า กองคาราวานโบราณบนเส้นทางนี้ ได้ทิ้งร่องรอยมีชีวิตไว้ตราบเท่าทุกวันนี้ นักประวัติศาสตร์และนักโบราณคดีทราบมานานแล้วว่า ณ ที่แห่งใดแห่งหนึ่งในเอเชีย เมื่อนานนับเป็นศตวรรษก่อนประสูติการของพระเยซูคริสต์นั้น มีอาณาจักรชื่อคอเรม ได้เคยเฟื่องฟูอยู่ แต่ก็ยังปราศจากข้อสันนิษฐานอันใดว่า มันอยู่ที่ไหน หรือมีรูปแบบวัฒนธรรมอันใด คอเรมที่ยังเป็นปัญหาทางโบราณคดีโดยเด็ดขาดอยู่มานานช้า จนกระทั่งล่วงเข้าทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นั่นแล้ว จึงได้แก้ปัญหานี้ตก วิทยาลัยวิทยาศาสตร์ของโซเวียตค้นพบว่า ระหว่างแม่น้ำไซดาเรียและแม่น้ำอามูดาริสนั้น ประปรายไปด้วยซากของอาณาจักรใหญ่ หลังจากเดากันมาหลายร้อยปี ก็พบคอเรมเข้าจนได้ ความตื่นเต้นนั้นบอกไม่ถูก แม้นจนทุกวันนี้ คอเรมก็ยังเป็นซากทางโบราณคดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในศตวรรษที่ยี่สิบ ความโอฬารของปราสาทราชวังแห่งนี้ ได้เป็นประจักษ์พยานชั้นเยี่ยม ถึงเชิงช่างทางสถาปัตยกรรม ของอาณาจักรแห่งนี้ เมื่อ สองพัน ปีล่วงมาแล้ว ภายในกำแพงปราสาทขนาดมหึมานั้น ก็น่าจะต้องมีห้องหับที่กว้างขวางงดงาม ระหว่างกำแพงชั้นนอกและชั้นใน มีทางเดินซึ่งมีทหารคอยระแวดระวังผู้รุกรานอยู่เป็นนิจ บรรดาห้องที่นี่ เมื่อครั้งหนึ่งนั้น น่าจะต้องเคยตกแต่งด้วยภาพฝาผนังและรูปจำหลักที่งดงาม มหาสมบัติของปราสาทนี้ ในบัดนี้บรรดานักโบราณคดีของโซเวียตได้ขุดค้นเสียหมดแล้วเป็นส่วนมาก ในกระบวนสิ่งที่ค้นพบ ก็คือรูปปั้นชายผู้นี้ ที่พบในพระราชวังโทปรักคารา เรียกกันว่ารูปสลักแดง ทำด้วยดินเหนียวสี แต่ที่น่าชมก็คือ ช่างฝีมือของคอเรมได้พัฒนาเทคนิค ที่จำเป็นจะต้องเอาหุ่นไปเผาให้ดินสุก รูปปั้นทหารเหล่านี้มีหน้าดำ และเชื่อกันว่า บ่งบอกความเป็นชนเผ่าหนึ่งที่ถูกนำมาจากที่นี่จากอินเดียตอนใต้ รูปเหล่านี้มีอายุอยู่ในระหว่างศตวรรษที่หนึ่งและที่สาม โกศนี้ออกแบบไว้เพื่อเป็นที่สถิตของวิญญาณของผู้ตายให้คงอยู่ชั่วนิรันดร์ และเชื่อว่า น่าจะได้ออกแบบวางรูปตามลักษณะของผู้ตาย การที่มีโกศเช่นนี้อยู่แสดงให้เห็นว่า ชาวเมืองฮอเรซุมเอาศพคนตายวางไว้บนยกพื้นให้นกกิน ซึ่งเป็นนัยยะให้พิจารณาได้ว่า น่าจะเป็นพวกที่ถือลัทธิโซโรอัสเตรียน บรรดานักโบราณคดีของโซเวียตได้พบว่า ซากป้อมและเมืองคอเรมนั้น ยาวเหยียดไปไกลหลายร้อยกิโลเมตร ข้ามทะเลทรายไคสินคุม เท่าที่พบถึงขณะนี้นั้น ก็เป็นสถานที่ทางโบราณคดีกว่าพันแห่ง และยังได้พบสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้คนที่นี่ด้วย เขาจึงค่อยๆขยับกันไปเรื่อยๆ ตามลำน้ำอามูดาริส จากทะเลทรายแดงของไคสินคุม ไปจนถึงทะเลทรายดำของคาราคุม และโดยเหตุนี้ มาถึงศตวรรษนี้นั่นเอง ที่อาณาจักรคอเรมแห่งเส้นทางสายไหม ได้เริ่มจะคลี่คลายประวัติศาสตร์อันรุ่งเรืองของตนในที่สุด ในกาลครั้งหนึ่ง มีดินแดนที่เรียกชื่อกันว่าดาวัน เป็นถิ่นที่อยู่ไกลออกไปทางทิศตะวันตก ข้ามห้วงทะเลทรายทะเคลามะกัน ข้ามเขาเทียนซานไป เป็นหุบเขากว้างใหญ่อันอุดมสมบูรณ์ และเมื่อสองพันปีก่อนโน้น ชื่อของดินแดนถิ่นนี้เลื่องลือไปไกลแม้ในเมืองฉางอานของจีนที่อยู่ไกลโพ้น ขณะนี้คณะถ่ายทำสารคดีเส้นทางสายไหมของเรา ก็เริ่มเดินทางมาสู่มาบโฟกานา ของสาธารณรัฐอุซเบกโซเวียตสังคมนิยม อันเป็นที่ที่เราหวังจะได้พบเมืองดาวัน เราข้ามพรมแดนจีน เข้ามาสู่โซเวียตได้ประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตร ตามเส้นทางเขาตามแนวสันเขาด้านตะวันตกของเขาเทียนซาน